สวัสดีครับ สวัสดี วันฝนตก นี่ครับทำงานครับทำงานฝนตกครับ <laughs> นี่ครับ ดูครับ ฝนตกหนักมากครับ ดูครับ วันนี้ทำงานแข่งกับฝนครับ นู่นน่ะท้องนาเขียวขจีครับฝนตกใส่โอ้โหสุดยอดบรรยากาศครับน่าหาปลาครับ นี่ครับ ตกหนักครับทำงานไม่ได้ครับ ถ่ายคลิปให้พี่น้องดูกันครับ ก็ใครที่เข้ามารับชมผมก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับ อย่าให้เจ็บอย่าให้จนครับ เนี่ยชีวิตการทำงานครับชีวิตของคนทำงานครับ เนี่ยฝนตกแรงมากครับ นี่ชนบทหรืออยู่ต่างจังหวัดแถวบ้านผมมาจับอึ่ง จับกบจับเขียดแล้ว <laughs> หาปลาแล้ว นี่ครับ ชีวิตบ้านๆเรา ฝนตก ก็น่าจะเลิกงานแล้วครับ ทำอะไรไม่ได้ ชาวนาครับตากฝนครับทำนาครับดูครับ ยังเดินใส่ปุ๋ยข้าวอยู่เลยครับดูครับ แต่อาจจะมองไม่เห็นนะแต่ผมสายตาผมมาเห็นกล้องจะมองไม่เห็น เขาก็ยังทำนาแข่งกับฝน นี่ครับ ขอขอบคุณทุกกำลังใจครับ ทุกกำลังใจ เนี่ยลูกน้อง ลูกน้องกำลังเก็บงานเก็บของครับเนี่ย เก็บของกันแล้วฝนตกทำอะไรไม่ได้แล้วเก็บของแล้ว เปียกฝนกันหมดแล้วครับนี่ นี่ครับผมก็คนทำงานคนหนึ่งครับ ต่างคนก็ต่างทำงานครับผมว่าทุกคนต้องทำงาน แล้วแต่หน้าที่การงานกันครับ ผมอาจจะงานหนัก งานหนัก แต่เราสู้ครับ เนี่ยงานงานเหล็ก บางครั้งก็งานกระจกครับ งานเหล็กนี่โครงหลังคาครับ ก็ สู้กันสู้กันไป ตอนนี้น่าจะเลิกแค่นี้แล้วครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับทุกแรงใจ ที่มีให้กันและกัน ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ให้กำลังใจ ทุกคนนะครับต่อสู้ไปด้วยกัน ไม่ว่าสถานการณ์โควิดจะเป็นยังไง ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีครับ นี่ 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 ฝนตกฝนตกฝนตก โอเคครับขอบคุณมากครับคลิปนี้ ก็ ขอกำลังใจครับ ขอบคุณมากๆจากใจจริงๆครับขอบคุณครับผมขอบคุณมากๆครับ